ไป วันนี้ว่างล่าปลากันหน่อย เจอกระแป๋งไป เอาแหไป เอาออก ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว โอ้ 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 ไอ้ดำนั่งทำอะไรเนี่ย นั่งทำมิวสิกไง ชิบหาย ไป ไป โก้ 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 โอ้ ข้างหน้าใครน่ะ เฮ้ย ใครวะน่ะ เฮ้ย อาด อาด รอก่อนแป๊บนึง อาด อาด เฮ้ย เขาว่าร้านหมอนวดเปิดใหม่วะ ไปบ้า ไปบ้า ไปตีหม้อกันไป ไป ไป ไปดีกว่า โอ้ย ไปเว้ย ตรงไปเว้ย ขึ้นสะพานแล้ว โอ้ย โอ้ย จอด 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 โอ้ย เบรก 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 โอ้ย ดูดิ น้ำเป็นไงวะ ระดับน้ำมันเป็นยังไง โอ้ย ดูทางซ้ายทางขวาดิ โอ้ย น้ำมันสูงอะ จะได้ปลาหรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห ไป ลงไหนมาแล้ว ล็อกทีวะ สักตูมไป เอาตูมแรกไป โอ้ย บานแฉ่งเลยอะ สุดยอดเลย ดึงขึ้นมา ลุ้น ลุ้นเนี่ย ลุ้นนะ ลุ้น ลุ้น โอ้ย โอ้ย ลุ้น โอ้ย เป็นไง โอ้ย ตูมแรกนะครับผม อื้อหือ ตูมสอง ตัวใหญ่ว่ะ เข้าฝ่ามือเลยมา ไอ้เดี๋ยวดำๆ นั่นแหละวะน่ะ ไอ้เชี่ยช็อกเกอร์ โอ้โห มาใหม่ ย่างแม่งเลยเนี่ย เดี๋ยวย่างหน่อย เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย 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 โอ้ย เหี้ย ไอ้ประยุทธ์ ไอ้เหี้ย โอ้ย ไปดีกว่า เหี้ย แม่งเหี้ย กูเหี้ย กูเหี้ยนะ กลับบ้านดีกว่า กลับไปทำปลาดีกว่า โอ้ย ได้กี่ตัวเนี่ย ว้าย ก็โอเคอยู่นะแหม อื้อหือ ไซส์กำลังทำปลาเค็มเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย เฮ้ย มีแมวมองด้วย ชิบหาย ขนาดทำปลานะก็ไม่ใช่ลาอย่างเงี้ย มีความสุขมาก งง ตกใจ ตกใจเลย ไอ้สัสเอ้ย เฮ้ย แมวงงเลย กูยังงงเหมือนมันเลย ว้าย คน คนล้างน้ำซะก่อน ว้าว ใส่เกลือไว้ ล้างคาวไว้ โอ้โห หมักไปในตัวเลย โอ้ย คน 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 แดดดีๆ นะ ย่างหน่อย ย่าง เอาไป โอ้โห ใช้ได้ เอาวาง ย่างไปก่อน อื้อหือ สองทีเนี่ย โอ้โห กลับบ้านเลย เจอตัวเหี้ยอย่างเงี้ย ชิบหาย เจอพวกเดียวกันซะแล้ว โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้เนี่ย นี่คือคลังกับแกล้มเลยเนี่ย อื้อหือ เผื่อเพื่อนมากินเหล้าอ่ะ เวลาจะแดกเสือกไม่มีปลา วันนี้ว่างก็เลยออกไปหาหน่อย อื้อหือ จบบริบูรณ์